สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ บ่าวเฒ่าจะพาไปตามครับแนวทางหลักลอยของคุณปุ้ยบัวใหญ่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเบิ่งไปฟังน้ำกันครับว่างวดนี้คุณปุ้ยบัวใหญ่จะเน้นให้หลักร้อยตัวใดครับท่านผู้ชมถ้าชอบจังตามถ้าบ่ชอบให้ผ่านเด้อครับผมแนวทางมีงวดเข้างวดหลุดบ่ว่ากันเนาะครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับว่างวดนี้คุณปุ้ยจะเน้นให้หลักร้อยตัวใดครับผมสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางหลักร้อยของคุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะครับเพื่ออยากได้หลักร้อยเอาไปวิ่งนะครับผมครับก็ถือว่างวดที่ผ่านมาเด่นให้เจ็ดครับหลักร้อยครับหลักร้อยไปอยู่หลักหน่วยถ้าท่านใดวิ่งหลักร้อยของคุณปุ้ยก็ถือว่า มาอยู่ด้วยครับผมแต่ว่าหลักร้อยไปอยู่หลักหน่วยครับเอาครับแนวทางมีเขามีหลุดเนาะครับท่านผู้ชมครับท่านใดชอบก็จังตามท่านใดบ่ชอบให้ผ่าน ไปฟังน้ำกันครับว่างวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณปุ้ยจะเด่นให้หลักร้อยตัวใดครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับ
ครับผม
ครับมาตามต่องวดครับคุณปุ้ยหลักร้อยครับ
ครับผม ครับ
อ่างวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับมี เอฟ ซี ถามมาหลายครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับสำหรับหลักร้อยคุณปุ้ยครับเด่นให้เจ็ดล่องแปด อ่า กับมี กับมี เอฟ ซี ครับเพิ่นเอาหลักร้อยเพิ่นไปวิ่งเนาะครับเนาะครับเพิ่นว่าหลักร้อยก็ถือว่าครับ
ครับผม
ไปอยู่หลักหน่วย งวดนี้มาตามต่อครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ ลมแห้งเด้อครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศตอนเช้าครับอากาศเย็น ครับ งวดนี้มั่นใจบ่คุณปุ้ย
เรื่องนี้มั่นใจครับผม ครับ
มั่นใจเนาะครับเนาะครับ
ครับ
คุณปุ้ยเพิ่นจะบ่เว้าหลายเด้อครับท่านผู้ชมครับเพิ่นจะเน้นเนื้อเนื้อครับ <laughs> เพิ่นจะเน้นเนื้อเนื้อ ครับผม อ่างวดนี้ครับตามสูตรนี่หลักร้อยนี่ หลักร้อยนี่ก็มั่นใจคือเก่า
แม่นครับผม มั่นใจคือเก่าครับผม งวดนี้ครับ
ครับผมอ่า ครับเพื่อท่านใดเนาะครับเนาะที่ตามหลักร้อยคุณปุ้ยครับ อ่าอยากจะเอาหลักร้อยเนาะครับไปจับคู่กับตัวเลขที่มีเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ อืม ตามสูตรงวดนี้ก็คือมั่นใจคือเก่าเนาะคุณปุ้ย
แม่นครับผม มั่นใจคือเก่าครับผม
ครับ แล้วชุดอ่าเลขเด่นเลขจับคู่ล่ะครับงวดนี้ก็ วิเคราะห์อย่างดีบ่ครับ
อ๋อ วิเคราะห์อย่างดีครับผม งวดนี้ครับ
ครับ อืม ครับ เอาครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ หลักร้อยนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ
หลัก หลักร้อยงวดนี้เด่นเก้ารองสูงครับผม
อ่าให้เด่นเก้าเด่นเก้าล่องศูนย์เนาะครับ
ครับผมครับ
ครับ เน้นคือเก่าเล่มครับเน้นที่เก่าเล่มมันบอกคุณปุ้ย
แม่นครับผมเน้นที่เก้าครับผม
ครับ อืม และเลขเด่นบนล่ะครับเลขเด่นเลขวิ่งคุณปุ้ย
เลขเด่นบน แปดรองเจ็ดครับผม
ครับ
เด่นแปดครับ
ให้เด่นแปดล่องเจ็ดนะครับเนาะฟันที่แปด
ครับผมครับ
ครับ อืม จับคู่ครับคุณปุ้ย
จับคู่ นี่แปดหกครับผม
แปดหกครับ
แปดเจ็ดครับผม
แปดหกแปดเจ็ดครับ
แปดศูนย์ครับผม
แปดศูนย์ครับ
เจ็ดเจ็ดครับผม
เจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์ครับ
ศูนย์ห้าครับผม
ศูนย์ห้าครับ อืม เด่นคู่ใดเน้นให้คู่ใดครับคุณปุ้ย
ผมเน้นให้ แปดหกครับผม แปดเจ็ดแปดศูนย์ครับผม
แปดหกแปดเจ็ดแปดศูนย์
ครับผมครับสามหางครับผม
เด่นให้สามคู่นะครับคุณปุ้ย
ครับ
โอ้
ครับผมครับ
ครับผม แปดหกแปดเจ็ดแปดศูนย์เป็นตัวเด่นสามคู่นะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ มั่นใจว่าบนนี่ตัวเด่นแปดนี่แปดมาแมันบ่คุณปุ้ย
แม่นครับผมว่าแปดมาครับ
โอ้ครับผม ครับ และให้ตัวร่องนี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า จะมาเบิ่นบ่คุณปุ้ยเจ็ดเจ็ดนี่ครับ
ผมว่ามีสิทธิ์มาครับผมครับ
ครับ
เพราะว่ามัน มันชนแต้มเด่นครับผมครับ
ครับ อืม
แต้มสี่ครับผมเจ็ดเจ็ด
ครับ อืมอืม
เพราะมันออกวันอังคารพร้อมครับ
ครับโอ้ออกวันอังคารเนาะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อืม เอาแคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับผม แนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักร้อยนี่เด่นเก่าเนาะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับเด่นเก่าร่องศูนย์
เด่นเก้า
ครับผม ครับเลขวิ่งเลขเด่นบนให้เด่นแปดร่องเจ็ดเนาะครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับจับคู่เด่น
เด่นแปดครับผม
อ่าจับคู่เด่น แปดหก แปดเจ็ดแปดศูนย์ ครับสามสามคู่ด้วยครับคู่เด่นครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าเป็นตัวร่องนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับกลับไปน้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับ สามตัวครับจับหลักร้อยใส่ครับผม เก้าแปดหก เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดศูนย์ครับ และตัวร่องกะ ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าครับผมหรือจะศูนย์ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์ด้วยครับท่านผู้ชมครับ ปุ้ยครับ
ครับผม
ครับ อ่า เลขวิ่งเลขเด่นนี่เนาะครับเลขเลขวิ่งบนนี่ครับเน้นที่แปดเลยนะครับงวดนี้ครับผม
แม่นครับผมครับ
ครับอืม ครับ แปดหกแปดเจ็ดแปดศูนย์เป็นตัวเด่นครับท่านผู้ชมครับ กับเป็นแนวทางเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับถ้าชอบก็ตามเด้อครับท่านผู้ชมถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับ แนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ หลานในหกชุดนี่คุณปุ้ยชอบคู่ใดครับมักคู่ใด
ผมมักอยู่สองสองชุดครับผม
ครับ
แปดหกกับแปดเจ็ดครับผม
แปดหกกับแปดเจ็ด
ครับผม
เลขเด่นจะกอดข้อกันมากเลยบอกคุณปุ้ยงวดเนี่ย
ก็บ่แน่ครับผม <chuckles>
<laughs> อาจจะกอดข้อมาน้ำกันเนาะคุณปุ้ยเนาะครับ
ครับ
ครับผม หลักร้อยเด้อครับถ้าท่านไหนชอบนะครับหลักร้อยตัวร่องศูนย์กับจับศูนย์ใส่ครับศูนย์แปดหก ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แล้วแต่อาจะจับหลักร้อยเก้าหรือศูนย์ตัวเด่นก็คือเก้าเนาะคุณปุ้ย
แม่นครับผมครับ
ครับอืม งวดนี้ก็มั่นใจคือกาวาหลักร้อยบ่น่าจะพลาด
ครับผมครับ
ครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
ครับผมสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่เด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับคุณปุ้ยก็เน้นให้แล้ว นะครับ ลมแห้งครับคุณปุ้ยอยู่ทั้งนี้อากาศเย็นลมแห้งทั้งคุณทั้งคุณลมมาครับ
ลมครับผมลมครับหนาวพร้อมครับ
โอ้อากาศหนาวคือกันเนาะครับเนาะ ครับ
ครับ
ทั้งนี้ลมครับแล้วก็อากาศเย็น
ลมครับ
ครับ ครับบ่าวเฒ่าก็จะรบกวนซ้ำนี้แหละครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ แคปออเดอร์ครับท่านผู้ชมครับแนวทางของคุณปุ้ยเป็นไงครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับหลักร้อยครับคุณปุ้ยได้เด่นเก้าครับเด่นเก้าร่องศูนย์ครับเลขเด่นบนครับวิ่งบนวิ่งแปดร่องเจ็ดครับผมจับคู่เด่นให้ครับแปดหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ครับเจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้าเป็นตัวร่องเด้อจังไดตัวเด่นกับกลับไปน้ำครับท่านผู้ชมพี่น้องครับสามตัวจับหลักร้อยใส่ครับผมครับเก้าแปดหก เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดศูนย์กับจะเก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ห้าก็แล้วแต่ชอบด้วยครับท่านผู้ชมครับ หรือจะศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ เอาตัวร่องหลักร้อยใส่กับศูนย์ครับผมครับเอาครับถ้าชอบก็ตามด้วยครับท่านผู้ชมพี่น้องครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับบ่าวเฒ่านำโชคครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับขอทุกท่านถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับผมบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ